ฤดูฝนนี้ ส่งความห่วงใย ใส่ใจคนที่คุณรัก สินค้าดีไซน์ใหม่ Get Well Soon ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัม ถึง 0.125 บาททอง เริ่มต้น 1,000 บาท ส่งฟรี ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย
ตอนเนี้ย เรากำลังเจอเรื่องของความไม่มั่นใจของนักลงทุนคำถามคือเราควรเอาประเด็นไหนมาเป็นประเด็นที่เป็นลีดตลาดเนาะเมื่อวานเนี่ยยังไม่มีข่าวเรื่องของการเจรจาการค้าแต่มีข่าวเรื่องของ
ครับ
Big Beautiful Bill
ใช่ครับ
ก็คือในเรื่องของการลดรายได้นะครับและเพิ่มรายจ่ายของอเมริกา
อือฮึ ครับ
นะครับมันทำให้ภาพของตลาดกังวลว่าเฮ้ยถ้าคุณทำแบบนี้หนี้มันจะมหาศาลมากแล้วเมื่อวานเนี่ยผ่านในฝั่งของสว นะครับแล้วคะแนนเสียงในการผ่านนะพี่
เฉียดฉิวเลย
51 ต่อ 50 โหแบบ
อืม เฉียดฉิวเลยครับผม
เฉียดฉิวมาก แล้วเรื่องนี้ต้องส่งต่อไปยังสสของอเมริกาต่อ
อืม ครับ
คือถ้าเกิดผ่านได้อ่ะ14เราจะเห็นว่าจะเริ่มประกาศใช้
อืม
ถ้าแบบนี้ราคาทองอ่ะมีโอกาสปรับตัวลงอีก ถ้าหากสสผ่านแล้วก็14ทรัมป์เซ็นลงนามเราจะเห็นปัจจัยที่เริ่มเข้ามาลบนะครับถามว่าแล้วปัจจัยที่บวกมีไหมตอนนี้ปัจจัยบวกเดียวอ่ะที่ทำให้ทองขึ้นเมื่อวานเนี่ย นะครับก็คือเรื่อง Beautiful Bill 1แหละ2คือเรื่องของเฟดที่บอกว่า เขาอาจจะ ลดดอกเบี้ยไวขึ้นถ้าไม่มีสงครามการค้า
อืม
ทีเนี้ยก็ต้องไปดูสงครามการค้าอย่างที่เราบอกเมื่อกี้เนาะสงครามการค้าเนี่ยอเมริกาจีนเจรจาได้แล้วเหลือในฝั่งของ เม็กซิโกซึ่งคาดว่าเจรจาได้แล้วจะออกมาก่อนวันที่10นั่นแหละครับคือปัจจัยที่น่ากังวลมากๆแล้วก็ ถ้าวันนี้เราจะแนะนำในการลงทุนเราขอใช้แนวรับแนวสำคัญแล้วกันเรียกว่าแนวสำคัญคือโซนนี้เลยครับ โซนนี้ ถ้าวันนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 3,326 เราจะอยู่ฝั่งซื้อ แต่ถ้าเกิดหลุด 3,326 เราจะ short แต่การ short ในรอบนี้ ขอดู ATR นิดนึงนะครับ เอ้า โอเคไม่เป็นไรนะครับ แม่จะดู ATR แบบว่า ของทองเนาะนะครับดู ATR วันนี้มันวิ่งลงมาประมาณ น้อยสุดคือประมาณ25เหรียญ หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยหลุด 3,326 เนี่ย โอกาสลงมาเนี่ยมีโอกาสเห็น 3,500 เหรียญ แต่ถ้าเกิดไม่หลุดนะ <coughs> มีโอกาสกลับไปแถวโซนของ 3,350 เหรียญ เล่นแบบนี้ครับ ถ้าอยากซื้ออยากขายใช้ 3,326 เป็นตัวตัดสินใจในการเข้าสถานะครับผม โอเค ถามว่าแล้วพอ short เสร็จปรับ stop เท่าไหร่ stop 10 เหรียญครับ เหมือนกันทั้งคู่ทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลง นะครับผม ก็รอบนี้กำไรประมาณ 25 stop 10 เหรียญก็ประมาณ 2 เท่า 2.5 เท่านะครับผมที่มองเป็นกำไรนะพี่
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง